ດີໃຈເນາະ.
ໂດຍ.
ຊິໄດ້ອັນນ່າ ຝາຖຽງແນ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືວ່າຝົນຕົກບໍ່ໄດ້ໂລດຖຽງບາດນັ້ນບໍ່?
ຝົນຕົກກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ນອນບາດນັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ນອນບາດນັ້ນເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ມັນນອນບໍ່ໄດ້ ມັນປຽກ.
ນອນບໍ່ໄດ້ ມັນປຽກຕິ?
ໂດຍ.
ຝົນຫາກບໍ່ຮົ່ວ?
ບໍ່ໄດ້ຮົ່ວ ຝົນມັນຜ່ານະ.
ຝົນຜ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນຢູ່ບໍ່ວະ?
ໄດ້ຕັດແລ້ວແມ່ນຂໍ
ເອົາບໍ່ເຊ ໂອ້ຍ ປວດທຸກຢ່າງ ປວດຄືປາດຸກປັກມືນີ້ບໍ່? ຕັ້ງທີ່ລາວບໍ່ເຊ?
ຕັ້ງແຄ່ມັນກໍບໍ່ວິດແລ້ວທາງນັ້ນ.
ບໍ່ວິດແລ້ວເນາະ.
ເປັນຫຍັງຄືວ່າຊັດ ປາກມັນໃຫຍ່ກວ່າ.
ເຮົາເມື່ອຍບໍ່ໄດ້ກໍຍັງໄປເຮັດວຽກ.
ເມື່ອຍ ອັນນີ້
ໂດຍ ກໍວຽກມັນມີເຂົ້າກິນເດ້.
ບໍ່ມີເຂົ້າກິນບໍ່?
ໂດຍ. ເຮົາເມື່ອຍກໍຖ້າຕ້ອງຈຳເປັນໄດ້ໄປເນາະ.
ເມື່ອຍກໍຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ໄປ.
ກະວ່າໄດ້ຈັກເດືອນ ກະວ່າໄດ້ຈັກມື້?
ໂອ້ ໄດ້
ດົນຢູ່ເນາະ.
ເດືອນສອງເດືອນພຸ້ນແຫຼະ ກິນຜູ້ດຽວ.
ຜູ້ດຽວກິນເນາະ.
ເຈົ້າຕ້ອງຮັກສາເຂົ້າໄວ້ເດີ. ກໍໄດ້ ທັງບ່າວຍິ້ມກັບບ່າວແສນເພິ່ນ ກີ້ນີ້ກໍໄດ້. ເອົ້າ ບ່າວຍິ້ມ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຈະໄດ້ດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈ.
ດີໃຈເນາະ.
ໂດຍ.
ຊິໄດ້ອັນນ່າ ຝາຖຽງແນ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືວ່າຝົນຕົກບໍ່ໄດ້ໂລດຖຽງບາດນັ້ນບໍ່?
ຝົນຕົກກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ນອນບາດນັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ນອນບາດນັ້ນເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ມັນນອນບໍ່ໄດ້ ມັນປຽກ.
ນອນບໍ່ໄດ້ ມັນປຽກຕິ?
ໂດຍ.
ຝົນຫາກບໍ່ຮົ່ວ?
ບໍ່ໄດ້ຮົ່ວ ຝົນມັນຜ່ານະ.
ຝົນຜ່າເນາະ.
ໂດຍ. ພັດປຽກໝົດເລີຍນີ້.
ປຽກເບິດເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຝົນບໍ່ຮົ່ວແຕ່ປຽກເບິດຕິ.
ມັນຜ່າເບິດແລ້ວເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຄັ້ງນີ້ໄດ້ເຊົາໄດ້ໄຂ້ແລ້ວບັດນີ້.
ໂດຍ.
ເຊົາແດ່ແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ພຸ້ນ ມອບໃຫ້ບ່າວຫວຽດເບິດເປັນຫຍັງຊະເນາະບາດນີ້.
ມາ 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 ມາ.
ເກືອບແມ່ນລົບອອກຈາກລາຍຊື່ບໍ່ຫວຽດເອີຍ.
ຊັ້ນລະແມ່ນລົບອອກແລ້ວ.
ຊັ້ນແມ່ນລົບ.
ບໍ່ຍິ້ມເອີຍ ສະບາຍດີເດີ ບໍ່ຍິ້ມເດີ.
ໄປ ຍັງອີກຢູ່.
ມາ ມາ ເອົາໃຫ້ແລ້ວ ເອົາໃຫ້ແລ້ວ.
ໃສ່ເພິ່ນໄດ້ບໍ່ຍິ້ມເອີຍ.
ມາ ບາດນີ້ກໍໄດ້ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີ FC ທຸກໆທ່ານ. ພົບພໍ້ກັບບ່າວຈິດ ແລ້ວກໍທາງທີມງານ ຊ່ວຍເຫຼືອກັນ.
ເອົາຄັນໄດອອກແດ່.
ເອົາຄັນໄດບໍ່? ຄັນໄດອອກເນາະ.
ສອງ EP 3 ກໍວ່າກັນໄປພີ່ນ້ອງ.
ຫຼັງຈາກວ່າພາກັນເອົາເຂົ້າຝາຕົວນັ້ນເນາະ.
ก็ได้สอง
ไป
เบื้อง
บัดที่นี่ก็มาหาทาง บ่ยิ้มพี่น้องเนาะมาจนสิแล้วป้าแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย
มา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 
ดีแต่มาทันเนาะ
หัวเขาได้
เกือบบ่ทันพูดก็ย้อนบ่จักทางนี่แหละ
หัวคำ
เฮ็ดเล็กตะปูได้บ่ยิ้ม
เบิ่งมือสาวอีหรือง้อขึ้นไปทางอันนู่นโค้งอันแหละบาดนี้แม่นอยู่บ่
เริ่มเริ่มเริ่ม
วะ
ได้ตัดอะไรไม่พอนะมา
พี่พี่
แค่นี้แต่มีแต่ช่างอันนี้เนาะ
ช่างจำเป็น
ช่างจำเป็น
สร้างได้ทางนี้นะ
เปิดจ้างก็ได้ก่อนจ้างเต็มโตแล้ว
คนตีก็พูดละอันรถนี่เนาะ
โอ้ยยังบ่ช้ำข่อยแล้วนะข่อยตกอยู่เฮือนหูอยู่
เจ้าเรื่องมาทะลุพี่ดิ
รู้พี่
แล้ว
เฮงว่าเฮงโหดขึ้นเนาะ
อย่างแล้วก็แล้วเขาก็จะเอาส่วนนั้นมวยวะ
เออแม่นนะแนบกันเนาะ
เนี่ยกันมันดึงมือ
ข่อยหน้าพันว่ามาเฮ็ดแต่คืนนี่ผู้พุ่นน่ะ
บ่
ให้ค่าเข้าบัตร
เฮงเฮ็ดไว้เนาะ
ให้ค่าเข้าบัตรนี่
เราเฮ็ดนี่ให้ไวเด้อข่อย
ไม่บ่เหนียวเนาะ
เจ้าตกบ่เที่ยงบ่ยากว่าจิต
เห็นบ่พี่น้องเคยตกบ่เทียงบ่
บ่นั่นดอกไม่
โอ้ยยังมาก่อนหมู่เนาะ
เนาะไม่
เอาเนี่ยมันครบ
ต้องไม่อันนี้
สามพันให้เป็นจริงก็นะ
นั่นแหละ
เด้อ
อ่ะพี่น้อง เรื่องใหม่ตัวนี้เนาะ
ยังเหลือตัวหนึงเส้นหนึงเด้อยัง
บอกยังเส้นนึงบ่ พี่บ่คือบ่ยังมาพี่เลย
ไอ้กินหมูเห็นเด้
เออ
บ่เสียน
เลื่อมอยู่เด้
ไอ้กินหมู
ตูดมาข้างนี้อีกบ่ได้บ่
บ่ยังสิเลื่อมอยู่เด้
ฮะ
ตูดมาข้างนี้อีกบ่ได้บ่วะ
ไอ้เท้าได้ยินเนาะ
ได้ยีดอกเดือนอยู่
เนี่ย
เออเรื่องเนาะ
ย้ำมาข้าง ย้ำมาข้าง ย้ำมาข้างชีวิตเสา
ยับมาหาทางบ่ยิ้มเพิ่นแน่บ่ยิ้มแต่บ่ยิ้มแท้
แต่นั่นกับชีวิตคือกันเนาะ
เอ
เนี่ยมันชีวิตคือเก่า
อ
ได้บัดนี้
คือความหมายนะเขาจัง
อะไร
เอาแผ่นหนึงอะเปิ้ลแล้วก็เกี่ยวคือเก่าได้
เลื่อม
โอเคโอเค
ฟังความบ่แสนไหมฟังความบ่แสนไหม
โอเคโอเคยับไปค่ะ
ฟังความหัวหน้าเลยเนาะ
เอาจะเอา
ที่ได้เป็นนักวิศวกรหลายคน
ปวดสมองเนาะ
นั่นก็เป็นผู้เดียว
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ผู้หนึงว่าบ่ได้ผู้หนึงว่าบ่ได้เนาะ
ยกขึ้นเออ
เอาทำได้น่ะ
แบบนี้แหละ
จงไว้ให้บ่ยิ้มชอบเลยเด้อ
เส้นมันน่ะเขาก็ง่ายเอาเลยเส้นมัน
แต่คนมาที่บ่เห็นเนาะ
โอ้บอก
โดดแล้วก็บทันเราอ่ะแน่เนาะ
มาเช้านี้เห็นบ่ตาคุณเสาอยู่บ่ได้
เอ้ย
ยังเชอยู่
โอ้
เป็นน้ำเสาอัน
เป็นเสา
เสา
เรื่องอย่างซี่เนาะ
เอาบ่แสน
บ้าน ง่ายเช่นก่อนพอ
ต้องหาไม่
ใหญ่เส้นเนาะบ่ตา
เออนี่อยู่บ่
ไม่น้ำนี่ตัดได้เบิดบ่นี่ ได้เบิดอยู่ ได้จะป้าน่ะบ่ยิ้ม ตัดนะนี่อันนึงมาให้เพราะมันบ่ลุกเข้าไปในเจ้าบ่ได้
เห็นข่อยก็ตอกแม่นบ่
ตอนบ่ตอนนั้นบ่
มา
ในเรื่องบาด
กลัวแท้
ดีเนี่ยนะดี
ผมมานี่เลยบ่แทนไหน
นี่เสียน
เนาะขึ้นเลยเนาะ
เขาก็ลืมนะจริงเนาะ
บ่ได้บ่
จอกก่อนสิ
แค่เบิ่งของหมู่ยืนน้ำเจ้านี่ก็ได้บ่ยิ้มไปนี่
ตัดบ่
บ่อันเอาไปให้บ่ตานะ
เอาไว้ใช้ทางนี้ไปยัง
ข้างได้ล่ะ
เรื่องนี้ดิ
เปิดอัด
คิดว่าอยู่
ได้บ่
บ้าแห้ง
เอาขึ้นบาทเดียวรถตัวนี้ ใส่ทวนพออยู่บ่พออยู่น้องขาเนาะ
ใช้เครื่องบ่ได้เอาใส่อันนึงเนาะ
ตัดบ่
ใช้เครื่องแล้วแบ่ง
แย่งได้ ย่าน
ใช่ตัวพี่ก็ได้
พระอาจารย์มาได้วัน
บ่
เจิมละ เป็นไร
เป็นหยัง เพิ่นมาเวียกเพิ่นมาวานเนาะเพิ่นมาได้กับข้าวได้บ่จ๊ะ
ครับแล้ว
เพิ่นมาเวียกเพิ่น
สรุปจักกันไหนที่เพิ่นว่าดิจักกันไหนว่าจริงเนาะผู้หนึ่งพันเยอะๆผู้หนึ่งมาเวีย
ตะปูตะปู
บ่เห็นดีได้ไอ้บุญไอ้ใหม่แล้วเอาท่าอย่างห้างลงกันดิ
พระอีกฮะพระพี่นมมา พระหลวงพี่นมมากะพระอีกฮะ
เปิดเลยเนาะ
เฮ็ดมาสลีบัดทั้ง
ได้อยู่ดอกบ่ตัดก็ได้มั้ง
ตอกตอกตอก
เนาะ
เอาแบ่งข้างนั้นนำเด้
จับเบิ่งข่อยปวด
ตัดยากเลยเอาผ้าบ่เข้าอี
ตอกลงตอกลง
ทอดนะจับมันข่อยในบัดนะ
ซับปกปกไป
หาแห้งไงเด้อ หาเหือหาแห้ง
บ่
อยากตอกไอ้
อันนี้นี่บ่เวียด
เอานั่นเลยบ่ต้นเลยสิตอกไม้ได้
พออยู่บ่
เอาเปิ้ก่อนใส่ใจสอบ
บ่ค่อนไปเลยคือกันแท้บ่แม่นแท้
เอาได้ก่อน
ยังสิเปิ้บ่เอายังสิเปิ้เกี่ยวพุ่นเลยได้จัง
ก่อนเลยบ่
เออ เอาไป
เอาไปไกลเฮิงก่อนพวกมันนั่งบ่ได้แล้วใหญ่รถไปนะ
เนาะ
โอ้
ได้บ่นี่จะจ่อนะได้บ่
บ่ทวน
ทวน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 
อัดทวนบ่
ไม่เรืออยู่เด้
รถ โอ้ยสิรถนะ
เปิดทางยาวคือเก่าแล้วเก่าแล้ว พอป้าไว้กับปัวกินชื่อได้
ไอ้คนนั่นน่ะอ้วนแน่ขึ้นน่ะ
ต้องสองคนนะมาจากคอยผู้จ้อยขึ้นก็ได้เอ้ามาจะดิหาเลยเด้อ โอ้ยคนแห้งเลยเอาที่ขึ้นกับน้ำเพิ่นนะบาด
หาเลยบ่
เออหาเลย
หาเลยเลย
หาเลยเลย หาแล้วหาอีกนะ
ถึงว่าเลย
ตัดเป็นคนบ่เสียว่าจัง
บ่ตัดก็ได้
เนาะ
เห็นบ่มันเรือนมันเป็นตู้จำปีนะ
เจ้าจับสนบ่ครับ
ตู้จำปีจำเป็นนะ
เจ้าจับได้บ่ตู้ขึ้นครับ
พุ่งเลยนะหมดจริงพุ่งเลยเนาะ
ผัวไม่เห็นนี่
สามีนะ
บัวเสาอิน
เออกับผัวสามีนาเนาะ เนาะ เอาบ่เชฟ หยุดปูนี่
โอ้คักแท้บาดนี่
ฮะ
คักดีบัด
เอาบ่
เป็นอยู่
ได้ได้ใช้
เพิ่งหนีบ่
มันก็สิบ่พ้นใจขาดบ่เฮ้ย
เป็นยังเนาะ
บ่ได้หายใจเลยนะ
บ่แล้วก็เปิ้ท่อข้างใต้ข้างเหนือแล้ว
เอานี่เอานี่ไม่เอาแต่บ่
เพราะว่าทางนั้นมันบ่สาดแน่นอนนั่นน่ะ
เฮ็ดตะปูเด้มีบ่
ไปยิ้ม
นี่ฮะรวมมันเนาะ
เออมาเลย
คันแห้งเอาได้สองอันได้สองขา
เรือที่ไปกัน
ได้ได้ได้
ปาเลยบ่
ไปอยู่เข้าไปหาอยู่หาไม่นี่บ่
ตื้อกับเสารถ
เนาะถือบ่
เออถึงอยู่
ป้ากูแค่นี่บ่
ถือว่าถือว่านี่
เนาะ
นี่เด้
เออเอามาอีกครับจิ
ถือว่านี่
มีตะปูเอามายิ้มเอาตะปูมาเลย
ได้มอง
อันนั้นนะจะว่ากินนี่นะอันนั้น
นี่เป็นเส้นนี่นะ
ทิ้งไว้เด้อครับ
เอ๊ะซื้อกันเด็กก็มอง
อยู่ไว้เนี่ย
มือข่อยชอดยัง
ใช่ใช่
ยังอีกหน่อยนะ
หัว
หัวมือ
ถือว่า
ใช่
ใช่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 เจ้าหัวคอย
เออใช่มือหน่อยนึงเด้อมือชอดเลย
จักสิใช่จักสิปัวเนาะ
ใช่เจ้าหัวคอย
ต่อเลยว่าเนี่ยต่อไหม
จับแล้วดิ
ได้แล้ว
ได้เลย
ได้แล้ว
คือเป็นชอด
โอ้โห
ฮะ
ตามมาเถอะ
มันหนาเนาะ
เอาพอแล้วแค่นี้ครึ่งไงพอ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 
ว่าบ่บ่เนาะ
นักเลย
โอ้ยพอแทน
โอ้คักกะดีบาดนี้
นี่ก็
คักกะดีพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ
ถามเราเบิ่งถาม
ไป
เราเลยเนาะ
บ่อัดตัวนี้
บ่อัดหรอ
เนาะพี่จงให้ลมเป่าลมพัดนี่กว่า
แต่ว่ายังสองแผ่น
บ่ตัวนี้ใช่รู้
เออ
จงจะบอลข้างใน
เออนี่เอาท่าตั้งนี่ตั้งขึ้นสิ
พอดีเลยพอดี
เออพอดีตั้งเลย
อัดอัดบ่ยิ้มอัด
เอาไว้ตัวนี้
อัดเชือกคนนี้
เอา
ให้คน
ใส่ตัวนี้แผ่นนึงแล้วก็ใส่ตัวนั้นแผ่นนึงก็ถือว่าแล้วไว้
แม่น
ตัวนั้นปล่อยเลยตัวนั้น
เออ
ผ่อนไว้ทีหัวเสีย
ปุ๊บ
บ่ให้บ่คิดเป็นแบบว่า
บ่
มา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 
บ่ครับเอาลงมาก่อนบ่ครับเอาลงมาก่อนเราจะตอกไปได้ตอกไม่ก่อน
เอา
สองคนอยู่เทิงมันสบาย
เอา
นี่คือฟัง หอดช่วยแก่บ่
ว่าตัวนี้มันอยากสลับ
เอาบ่แม่มันเป็นแบบ
ได้อยู่
เออโอ้โห
เลยบ่
คักแล้ว
เนาะ
ถ้าเจ้าผู้สูงมาตอกไป
ไผอยู่ไสก็
เต็มเบิดตา
ไปจับกล้องไปง่ายพี่เลย เจ็ดเอากล้องมาให้เลย ลืมแล้วตัวเนาะ
คือมาคนนั้น
รับเอิ้นหาวเนาะ
ตั้งไปก็ได้
FC ว่า
ขอเรือขอแห้งเด้อมาชาลีเด้อ
FC ว่าคือถิ่มข่อยไว้ผู้เดียว
เรียบร้อยคนนึงเด้อ
โอ้วันนี้ ก็จำเป็นแล้วแต่เนาะ
เบิ่งไปนำกันพี่น้องกันเนาะทางทีมงานเฮากำลัง อันน่ะช่วยๆกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ได้หลายพันเนาะ
ตั้งมาให้ก็ได้
โอ้ยทั้งตั้งมันนี่
ได้ให้เจ้าขับก่อน
ไปสิจับมา
บวชคืออย่างว่าเรื่องจ้ำติ
โอ้ยปวดทุกอย่าง
ปวดคือปลาดุกปักมือนี่บ่
ตั้งที่เราใช่
ตั้งชาติมันก็บ่วิทย์แล้วทางนั้น
บ่วิทย์แล้วเนาะ
เออก็อย่าเดือดอะไรก็เอา
ตู้ไปพูดมา
ได้บ่
มันได้สิก่อทางนั้นได้เฮ้ย
ต้องให้มัน
เออก่อคือเก่านะเฮ้ยพอดีแล้วเหมาะกับเรา
กอดพอดีมันมาเต็งอยู่บ่นี่
เด้อเด้อเด้อ
กอดกอดกอด
กอดกอด
เออพอดีแล้วถูกใจแล้วผู้บ่อยากนี่ฮะ
กอดเลยพุ่นเลย
เอา
เอาเลยขึ้นจับเลย
ให้ผู้ที่เพียงกับมันไม่เส้นตัวนี้เนาะ
เออเพราะว่าทางนี้มันนี่อยู่
โอเค
บ่เอาเลยไปลีเอาเลยมันคุ้งเสาเด้
เอาเท่าเป็นลักเอาเป็นแบบ
เออเอาเสาเป็นแบบ
เสาริมชุดเลยนี่
มาต่อพี่ก้อนมันเอาต่อไหนก็ได้
ตุ้นขึ้นอีกบ่เฮ้ยพอเนาะ
พอมีพายอยู่เนาะเออมันแล้วเลยจับเลย
จับเลยเนาะ
จับเลย
ต่อ
โอเค
เด้อบ่แสนขึ้นบัดนี้ให้ตีทางนี้ไปบ่ได้พอต่อยกทางบ่แสนขึ้นอีก
บ่แซขึ้นรถเลยบ่แซ
ยกได้บ่
มากันมาครับมือเจ้าน่ะ
เด้อ
เออคอยต่อกิ๊กไว้ก่อนพอมีแฮงนี่
ตาเขาเหี่ยเบิดเนาะ
เอาอีกคือเก่าแท้
ตัวนี้มัน
คือลูกสไลด์ชับไหมตัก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 
เอาไปเทื่อไปที่
จับเลยเอาสิเบาเบาเจ็ดนี่จับนี่ขึ้นไปเทิงผม
ถึงบ่ถึงบ่
ถือว่าเฮ้ย
เขา
ตาม
เออ
ต่อกันนะ
เฮ้ยไม่บ่จิเอามาสิตอกซอยนี่บัดนี้
กำมับ
ดูเดี๋ยวว่า
ยังให้ต่อเบิด ได้มันชิปปั๊บ
คิดเลยบ่
ไก่กับเป็ดตัวได้กินห้ามลายกว่ากัน
ไปโยนได้
ໂຕເປັດ ເປັນຫຍັງຄືວ່າຊັດ ປາກມັນໃຫຍ່ກວ່າ.
ເອົາເລີຍ
ເວົ້າເອງ ຊ່ວຍເອງເນາະ.
ເລີຍ
ແບບບໍ່ມີໃຜຊ່ວຍນຳລາວນະ.
ໝູ່ກໍບໍ່ຊ່ວຍລາວເນາະ.
ໄມ້ບໍ່ກິນນະເບິດແລ້ວບໍ່? ເປັນຫຍັງກໍມາໃຫ້ຂ້ອຍແດ່.
ເບິດແລ້ວໄມ້
ເບິດແລ້ວບໍ່?
ໄປອີກ ຍິ້ມ ຕັດມາອີກນະ.
ຕັດ ດີໃຈຢູ່ບໍ່ ບໍ່ຍິ້ມນີ້ເນາະ. ເດ້ຮະ
ເດ້ຜ້າເດ້
ນັ້ນຮະ.
ລົງກ້າມແລ້ວກໍໄດ້ດີໃຈໂພດ.
ແນບເລີຍ ມີຢູ່ເນາະ ເນາະ ເອົານັ້ນແນບໃສ່ເລີຍ.
ເອີ ຕ້ອງມີແຫຼະ
ໄມ້ແນບໃສ່.
ເອີ ມີ
ຕັດ ຕັດ
ບໍ່ຍິ້ມຕັດຢູ່.
ແນບຍາວເລີຍ ແນບຍາວ.
ຫົວໄປທາງບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຄັກອີ່ຫຼີນີ້
ຖາມຫາຊ່າງເດ້ບາດ.
ເພິ່ນເກົ່າໃດຕອກກະ
ຊ່າງບ້ານໃດບ້ານໃດ.
ຖາມວ່າຊ່າງບ້ານໃດບ້ານໃດກໍຊິຫຼາຍບ້ານຢູ່ດອກເນາະ.
ຢ່າບອກເດີ ຢ່າບອກ
ເກັບໄວ້ເປັນຄວາມລັບ.
ໂອ້ ເຈົ້າ
ລູກແຄ່ລາວສອງ
ກິນກົ້ນໃສ່ກ້ອງຂ້ອຍດີເນາະ.
ຂອງແນວມັນຕ່ຳກະດໍເນາະ.
ນີ້ຕ້ອງເອົາໄວ້ນີ້
ນີ້ບໍ່ນີ້ ເອົາໄປຕຶກໆກ່ອນນີ້.
ເອີ
ມາແລ້ວກ່ອນ
ກ່ອນ.
ເອີ ກໍສັ່ງຫຼາຍໆຄົນ ໃຫ້ສັ່ງ ໃຫ້ບໍ່ພໍສັ່ງໃຫ້.
ຂໍຄັນວ່າຫາກໍຫາໄດ້ແຕ່ຂ້ອຍເນາະ.
ເອົາຕຶກແຕ່ຜູ້ວ່າ
ໄວ້ຂາຕັ້ງກໍເອົາໄວ້ໃຊ້ແບບໜຶ່ງ ໄມ້ຂາຕັ້ງກ້ອງເຮົາກໍເອົາໄວ້ໃຊ້ແບບໜຶ່ງ ມີຫຼາຍລະບົບເວີຍ.
ຂັບລົດຫຼັງມືເຈົ້າຂອງ
ກ່ຽວບັນລັງປຸບ
ກ່ຽວບັນລັງປຸບ ມາອຸ່ນຊິບໍ່ແລງ.
ຄັກດີບາດນີ້ເນາະ ຟັດບໍ່ເປົ່າແລ້ວບາດນີ້.
ຕົກມາໄດ້ກິນບໍ່ໄດ້ນອນເລີຍເນາະ.
ປຽກບໍ່ມື້ຄືນນີ້ກະ
ປຽກເລີຍວ່າ ກັບເມື່ອປຽກ
ວ່າຝົນມັນພາເຂົ້າເນາະ. ອັນນີ້ແຄ່ນີ້ມັນເຈາະສັງກະສີຢູ່ເນາະ.
ເອີ ເອົາໃຫ້ກ່ອນ.
ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວບາດນີ້.
ເອີ ຄັກແລ້ວ.
ອັນນີ້ກໍຫາວ່າແອ້ມອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ຂ້າງນີ້ ຫຼືວ່າຈົ່ງໄວ້ລົມເປົ່າບໍ່? ຕົວນີ້ຍັງເຫຼືອຢູ່ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນບໍ່ແອ້ມອັນນັ້ນນະ.
ບໍ່
ບໍ່ເຫັນຫຍັງ
ລາວໄວ້ໃຫ້ລົມເປົ່າ
ເວົ້າຢູ່ ຈະໄປເຮັດຄັກ ເຮັດຄັກແລ້ວບໍ່ຢູ່ ລາວເວົ້າຢູ່.
ໃຫ້ນັ້ນ ບໍ່ ໃຫ້ບັດນີ້
ແລ້ວຫາ ນຳບ່ອນເສົາໄດ້ນີ້.
ບໍ່
ເອີ ເອົາເລີຍ.
ຕອກ ເອົາມາເຊັນ ເອົາອັນນັ້ນບໍ່ ຕອກບໍ່ໄດ້ນະ ຈັບເລີຍ ແລ້ວຕໍ່ໃຫ້ມັນທະລຸແລ້ວກໍກວາດໃສ່ກະປູໄວ້ຂ້າງໃນພຸ້ນ.
ບໍ່ ມັນຫາບໍ່ຢູ່ໃຫ້ມັນ ມີນະ ເຫັນເພິ່ນນີ້. ຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ຄືບໍ່ແມ່ນແທ້.
ຮຽນບໍ່ຈົບເນາະ.
ຕາຍິ້ມ ຕາຍິ້ມ ຕັດໄມ້ເອົາໄປ ໄມ້ຍາວໆ.
ນີ້ ຜ່າຕົວນີ້ກໍໄດ້ນີ້ ເອົາ.
ບໍ່ ໄມ້ນີ້
ໄມ້ນີ້ບໍ່ນະ ໄມ້ແໜ້ນເນາະ ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ຄັບ ບໍ່ຄັບ ຂ້າຢຽບ
ຂ້າຢຽບຕີນ.
ເນາະ.
ໄອ້ໄປເອົາມາທຳເຈົ້າຫາມາຄືນີ້ ບໍ່ງາມເດ້.
ນ້ອຍບໍ່?
ຊ່ຳໂປ້ມືໂປ້ຕີນ ຊ່ຳແຂນກໍດີ.
ນີ້ລົດ
ຈັ່ງແມ່ນ
ຈຶ່ງແມ່ນເນາະ.
ເປີດເລີຍຕິ.
ທາງມານີ້ງ່າຍບໍ່ທາງນີ້?
ໄດ້ຢູ່ ກໍໄປຕັກໄດ້ຢູ່.
ທາງເຂົ້າມາເດ້ ງ່າຍກ່ອນເດ້.
ຕະເພກແລ້ວບໍ່?
ຕະເພກໂລດ ເບີ 1 ໂລດ.
ບຸໄປທາງເກົ່າ.
ຫຼືເບິດນັ້ນແລ້ວບາດນີ້.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ຄັກປານຫຍັງບາດນີ້ເນາະ.
ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ບອກວ່າພັດແມ່ ພັດແມ່ກໍບໍ່ພັດລົງ
ຕົວນັ້ນເດ້ ໃສ່ບໍ່ສ່ວນຕົວນັ້ນ?
ແຜ່ນເບິດ ໃສ່ໄປຍັງແຜ່ນດຽວ
ເນາະ ປິດທາງຫຼັງພຸ້ນເນາະ ໃຫ້ລາວເນາະ.
ໃສ່ເບິດແລ້ວກໍມັນບໍ່ມີຕົວໃສ່ແລ້ວບາດນີ້ ມັນກໍຊິພໍເອງແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ນີ້ກໍບ້ານຄຳຕົງຫຼອງນັ້ນ ພວກຊ່ວຍເຫຼືອຫຼາຍຢູ່ ກັບຜູ້ໃຫຍ່ເຈົ້າດຽວກັນນະ.
ເບິ່ງໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງທວນເນາະ.
ຕັດອອກອີກ ອັນນັ້ນ ຫົວໄຫຼ ຫົວຄັນໄຫຼແລ້ວນະ ຕັດອອກ ຕັດປາຍມັນອອກເດ້. ຍາວ
ຕັດອອກ ຕັດອອກ
ບໍ່ໄດ້ບໍ່
ໄຫຼດີດອກເນາະ.
ບໍ່ຄຳໄດ້ເຫັນ.
ໂອເຄເດ້ ຊ່າງໃຫຍ່ເນາະ.
ຕັດອອກແນ່
ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ກະຫຍັງເລີຍ
ດຽວລົງມາແລ້ວທາງຕາຍໃຫ້ພໍແລ້ວເນາະ.
ຕົວນີ້ຍັງທວນຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ອັດທວນຈາກນີ້ບັດນີ້.
ອໍ ຕົວເກັ່ງແທ້ນີ້. ໂອ້
ນີ້ຄືວ່າບັນໄດ <laughs> ບັນໄດຈຳເປັນດີໆນີ້ເນາະ.
ຈຳເປັນ.
ໂອ້ຍ
ບັນໄດຈຳເປັນ.
ວ່າໄມ້ແນບພໍເລີຍ ໂອ້ຍ ຊິງ່າຍຢູ່ ແບບປຸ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 ບ.
ໄດ້ບໍ່ທາງນັ້ນນະ? ເຂົ້າທາງນັ້ນແລ້ວ ແລ້ວເລີຍແມ່ນບໍ່? ເຂົ້າທາງນັ້ນໃຫ້ແລ້ວກ່ອນເນາະ.
ເອີ ພໍໄດ້ໄດ໋.
ເອີ ຕົວນັ້ນຍັງຢູ່
ຍັງແຕ່ນີ້.
ເອົາຂຶ້ນໄປ ບໍ່ຈິດ.
ມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໄປຈັບໄປດອກ.
ຕາມກໍຖອກຄົນເຈັບໃສ່
ຍາຍສະຢູ່ແມ່ ຜູ້ໃດລ້ຽງງົວຫະ.
ເອົາໄດ້
ນີ້ແຫຼະ ນີ້ຕີ ນີ້ເລີຍ ນີ້ປະກົບຕົວນີ້ ປະກົບຕົວນີ້ ນີ້ ນີ້ ເອີ ແລ້ວເວລາຈະງວມຂຶ້ນແຕ່ຕົວນັ້ນ ເອີ.
ເອີ.
ເບິ່ງ ຈັບ
ເອົາລົດ
ຕອກຢູ່ລຸ່ມ
ຈັບດີ ຕີຂາກັນໄດ້
ເນາະ ດີດປຶ້ງ ໂອ້ຍ ມູກຍ້ອຍຊາໄປອີກ.
ໄດ້ຊ່ຳໜຶ່ງ ບັດຊ່ຳນີ້ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ຊ່ຳນີ້ນະ.
ບໍ່
ເອົາລະ ຊ່ຳນີ້ກໍໄດ້ ໃສ່ກວ່າຄົງກິນນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນກໍໃຄກວ່າປືນເບິ່ງປາງຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ແນວນັ້ນເນາະ.
ອັນລາວວ່າຝົນຕົກມາກໍລຸກຢືນໃຫ້ມັນງ່ວງແລ້ວກໍໄດ້ ໄປນອນຄືນ.
ໂອ້ໂຫ ໃໝ່
ເນາະ ບໍ່ຍິ້ມ
ຄັກດີໃໝ່.
ຢູ່ເທິງກໍປຽກ ຢູ່ພື້ນກໍປຽກ ເອົາອະ ຈັກອີ່ຫຼີເລີຍ.
ຢູ່ບ່ອນໃດຕິ
ບໍ່ມີຮອດບ່ອນລີ້ເນາະ.
ເທິງປຽກມັນຍ້ອຍລົງມາ.
ບໍ່ຊິບໍ່ຢາກໃຫ້ເຮັດແລ້ວຄັກນະ ຢ້ານເຈົ້າບໍ່ຢູ່ໄດ໋ ຢ້ານເຈົ້າໜີ.
ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ຊ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ.
ໄດ້ແລ້ວຊ່ຳນີ້ເນາະ.
ໄດ້ແລ້ວ.
ຄັນມັນມີໄມ້ຕອກກໍຕອກໃສ່ໂລດວ່າຈິໄດ້ ຄັບ ບໍ່ມີເນາະບ່ອນນັ້ນເນາະ.
ເບິດແລ້ວບໍ່?
ເດ້ ເອົາ ບາດນີ້ຕອກຫຼານໄປເສົາເລີຍບາດນີ້ ເພາະວ່າຫາເຮົາມັນຕໍ່ກັນຊິເດ້ ຕົວໃນພຸ້ນມັນແໜ້ນພໍແຮງ.
ໄດ້ແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ໄດ້ແລ້ວ. ປ້າ ຜົວສາວມີນາບໍ່?
ໂອ້
ເບິດນັ້ນຕິ.
ໄປ ເອົາຂ້າງນັ້ນບາດນີ້.
ແຄ່ດຽວກໍມາ
ພີ່ນ້ອງບັດນີ້ເນາະ.
ອວຍລົດ ອວຍລົດ ອວຍລົດ.
ເອົາລົດໄປນຳອີກບໍ່?
ເອົາລົດໄປທາງພຸ້ນ ແລ້ວກໍຫັນກົ້ນມາພີ້.
ເອົາພີ້ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ທາງນັ້ນ.
ທາງເກົ່າເຈົ້າເດີມ.
ໂອ້ຍ ລົດບໍ່ໄດ້ດຽວນີ້ ຄານີ້.
ໄມ້ຊານນັ້ນເລີຍ.
ໄມ້ຊານໄດ້ບໍ່?
ຄາ.
ບໍ່ມາກໍໄດ້ໃສ່ລົດເດີ.
ໄມ້ຊານເລີຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ດຽວລໍໃຫ້ມັນແລ້ວກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ຕັດພາບມາອີກ ບາດນີ້ແລ້ວເບິດບາດນີ້ເນາະ ແລ້ວຄັກແລ້ວແນ່ໄດ້ບາດນີ້ໄດ໋.
ມານັ່ງທີ່ເຮົາບາດນີ້
ນັ່ງບ່ອນຈັບເຈືອ. ເອົາ ມາຍິ້ມເລີຍ.
ນີ້ກໍຄືວ່ານະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາມີອັນ ເຫັນທີມງານມາເຮັດຍຸກນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນນັ້ນດອກ ຂອງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ
ຂອງຜູ້ໃຫຍ່
ຫາທີມງານພາກັນມາເຮັດ ດີໃຈຢູ່ບໍ່ບາດນີ້?
ໂດຍ.
ບໍ່ເຄີຍຄິດວ່າຊິໄດ້ແບບນີ້ຕິ.
ໂດຍ.
ນັ້ນແຫຼະ ກ່ອນຊິຈົບຄລິບກະມອບເຂົ້າໃຫ້ລາວກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຕາມທີ່ຜ່ານມາ FC ກໍເຄີຍເຫັນລາວຢູ່ເນາະ ແຕ່ລະມື້ກໍຄືວ່າແຫຼະ ແຕ່ເກົ່າກໍມີແຕ່ໄປຫາອັນຂໍເຂົ້ານຳຊາວບ້ານເພິ່ນແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ມາກິນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າບັດນີ້ກໍຄືວ່ານະ ຊິບໍ່ໄດ້ໄປຂໍບັດທີນີ້.
ໂດຍ.
ເປັນຫຍັງ ກໍຄືແບບນີ້ແຫຼະເນາະ ບໍ່ຈິດ ເຂົ້າທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊ່ອຍແລ້ວນີ້.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າເຮົາຢາກຍາມໃດກໍ ນີ້ຫົວໜຶ່ງ ຫົວໜຶ່ງຫວດ.
ໂດຍ.
ໜຶ້ງກິນ
ເຈົ້າຢູ່ຄົນດຽວ.
ຄືແຕ່ກີ້ຫັ້ນ ເຮົາເມື່ອຍບໍ່ໄດ້ກໍຍັງໄດ້ໄປອີກເດ້.
ເມື່ອຍ ອັນນີ້
ໂດຍ ແຕ່ກີ້ມັນມີເຂົ້າກິນເດ້.
ບໍ່ມີເຂົ້າກິນບໍ່?
ໂດຍ ເຮົາເມື່ອຍກໍຖ້າຕ້ອງຈຳເປັນໄດ້ໄປເນາະ.
ເມື່ອຍກໍຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ໄປ.
ກະວ່າໄດ້ຈັກເດືອນ ກະມັນກະວ່າໄດ້ຈັກມື້?
ໂອ້ ໄດ້
ດົນຢູ່ເນາະ.
ເດືອນສອງເດືອນພຸ້ນແຫຼະ ກິນຜູ້ດຽວ.
ຜູ້ດຽວກິນເນາະ.
ເຈົ້າຕ້ອງຮັກສາເຂົ້າໄວ້ເດີ.
ແມ່ນ.
ຄືເພາະວ່າແຕ່ລະມື້ນີ້ຄືທາງທີມງານຊິມາອັບເດດເບິ່ງຢູ່ວ່າ ເລື່ອງເຂົ້າເລື່ອງນ້ຳ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເຈົ້າ ຄືເວົ້າແດ່ເນາະ ຫຼາຍໆຄົນເພິ່ນວ່ານະ ດຽວລາວເອົາໄປຂາຍຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້.
ບໍ່ດອກ.
ໃຫ້ເກັບໄວ້ເດີ ບ່າວຍິ້ມເດີ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າ
ແຕ່ລະມື້ກໍຄືວ່າແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ທີມງານເຮົາກໍລົງມາຈອບເບິ່ງຢູ່ເດ້ ຄັນວ່າບໍ່ເຫັນອັນນີ້ກໍຄືວ່າແລ້ວບັດນີ້.
ຄັນວ່າບໍ່ເຫັນປຶບ ບ່າວຍິ້ມເອົາໄປຂາຍປັບ ບໍ່ມີຜູ້ໃດຢາກເຂົ້າມາຊ່ວຍ.
ບໍ່ມີໃຜຊ່ວຍໄດ້ເດ້ບັດນີ້ນະ ສົມມຸດນະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມີ
ລາງເທື່ອມີກໍລະນີຄົນມາລັກຂອງລາວເດ້.
ຄົນມາລັກກະບໍ່ໃຫ້ເວົ້າໄດ້ແບບນັ້ນເນາະ ບໍ່ໃຫ້ມີແບບນັ້ນເນາະ.
ເມື່ອວ່າເຮືອນບໍ່ຄັບຜູ້.
ເອີຍເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມີແຕ່ໜຶ້ງເອງໄດ້ຢູ່ແລ້ວວ່າ.
ໂດຍ.
ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກໍໄດ້ຢູ່ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຄືປາແດກແປ້ງນົວກໍຊື້ມາໃຫ້ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຮັກສາໄວ້ເດີ ບ່າວຍິ້ມເດີ ເລື່ອງເຂົ້າເລື່ອງນ້ຳ ມັນຈັ່ງບໍ່ໄດ້ໄປຂໍຄົນອື່ນ.
ໂດຍ.
ຄັນໄປຂໍນະ ເຮົາເອງນີ້ແຫຼະເສຍອາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ເຮົາມີແລ້ວເຮົານັ້ນເອົາ.
ເອົາ ບັດທີນີ້ຈັ່ງໃດ ໄດ້ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງແລ້ວກໍມີແຕ່ວ່າຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍກໍໃຫ້ເຈົ້າຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ອວຍໄຊອວຍພອນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ກໍເວົ້າບໍ່ເປັນ ລືມ.
ຂອບມຸກຂອບໃຈເພິ່ນເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເຈົ້າ.
ຂອບມຸກຂອບໃຈເດີ.
ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ຂໍໃຫ້ທ່ານຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ.
ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ.
ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ດັ່ງໃຈປາດຖະໜາ.
ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ.
ໂດຍ.
ສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ.
ສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ. ສາທຸ
ສາທຸ ສາທຸ.
ແລ້ວກໍມີອັນນ້ຳກິນພ້ອມເດີນີ້ນະ ຊື້ມາແພັກໜຶ່ງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນ້ຳນີ້ກໍໄດ້ ເຫັນລາວໄປກິນນ້ຳສ້າງ
ໂດຍ.
ຄວາມຍ້ອນວ່າທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເອັນດູສົງສານເນາະ ວ່າຈິເນາະ ຢາກໃຫ້ໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ.
ໂດຍ.
ເປັນເຂົ້າເປັນນ້ຳນີ້ແຫຼະນີ້ ໝໍ້ໜຶ່ງ ດັງໄຟກໍດັງຢູ່ຕາລາງພຸ້ນລະວ່າ.
ໂດຍ.
ອາບນ້ຳໃສສະເດ?
ອາບນ້ຳຫ້ວຍ. ມີພາຍຫັ້ນກໍມີພາຍ ນີ້ກໍມີພາຍ. ພາຍ.
ແຕ່ວ່າຄືວ່າແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຮັກສາເອົາ
ຮັກສາເອົາ ເວລາເຮົາໄປຫັ້ນໄປນີ້ ຫາແນວມາປົກມາບັງໄວ້ ບັງຫູບັງຕາຄົນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ. ເອົາຜ້າຫົ່ມເລີຍ.
ຍັງຊິໄດ້ທ່ຽວເຂົ້າມາເລື້ອຍຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ ຍັງຊິທ່ຽວເຂົ້າມາຈອບມາຢ້ຽມມາຢາມຢູ່ ແມ່ນ ປົກກະຕິອັນນີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເອົາ ຕາມນັ້ນບາດນີ້
ເອົາໄວ້ເດີ ນີ້ກໍເດີ. <laughs> ໂອເຄ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖືວ່າສຳເລັດເສັດສິ້ນເນາະ ບໍ່ຈິດເນາະ.
ແມ່ນ ສຳເລັດແລ້ວ. ເອົາ
ເກັບໄວ້ຢູ່ໃນແຈພຸ້ນກໍໄດ້
ເກັບໄວ້ເດີ.
ເບົາຍິ້ມເລີຍ ມັນຕີເຮົາກໍເອົາ ເອົາລົງ
ເອົາລົງເລີຍນະ.
ເກັບໄວ້ໃນແຈພຸ້ນ
ມັນເປັນຕະປູພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປູ ດຽວຊິເຈັບຍ້ອນເດ້.
ແມ່ນ. ໄປໜຶ້ງເຂົ້າ. ຢູ່ເຮົາກໍປັດກວາດແດ່ນະ ໃຫ້ມັນແປນແດ່ ແນວໃດມັນບໍ່ເປັນ ໃຊ້ບໍ່ເປັນກໍຖິ້ມລົງໄປ.
ໂດຍ.
ຈູດໄຟ.
ປັດກວາດເດີ ບໍ່ໄດ້ເດີ ບໍ່ຍິ້ມເດີ. ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບ ແລະ ມີແຕ່ວ່າຈັ່ງໃດກໍເບິ່ງຊົມໄປນຳກັນ. ເອົາ ທາງບໍ່ຈິດເອງກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບກ່ອນເນາະ. ກໍກ່ອນອື່ນຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີ່ຊົດຊ່ວຍຄອບຄົວເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ ຊົດຊ່ວຍທາງບ່າວຍິ້ມເພິ່ນ ຖືວ່າໄດ້ບ່ອນພັກບ່ອນອາໄສ ມີບ່ອນຂັງບ່ອນປົກແລ້ວ ວັນນີ້ກໍໄດ້. ໄປຊັ້ນ ສຳລັບຄລິບນີ້ ທາງບໍ່ຈິດເອງຊິໄດ້ລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ. ຂໍໃຫ້ FC ຂໍໃຫ້ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຊ່ວຍກໍໄດ້ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທຸກປະການ ຄິດເງິນຂໍໄດ້ເງິນ ຄິດຄຳຂໍໄດ້ຄຳເດີເນາະ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.